เราอาจารย์บอกอาจารย์สนั่นระวังหัก รอดหนึ่งรอดหนึ่ง ถ่ายวีโอไว้จ้า อาจารย์มาให้อาจารย์มาก่อนโอ้ยเนี่ยเรียบร้อยหนักๆอย่างเงี้ยนะ อ๋อ ดูโทรศัพท์ตัวเองดีๆเอาไม้ระวังไม้ค้ำ อย่าไม้กันอยู่
ง่ายนิดเดียว สบายไม่ต้อง
จับไปช่วยอาจารย์ เอ๊ ไม่ค้ำ เฮ้ยจับดูแลพระมหาเถระเด้อ40 พรรษา นี่ พระอาจารย์ใหญ่มานิ่งๆเลยนะเดินนิ่งๆเลยนะ